ยินดีแม่พระเจ้าติสะและนำเอ แม่ติสะแม่ละเสือโลเทศึกษาดิแม่ พระธรรมละปุงเนมอยู่พระเจ้าดิแม่พูด พระธรรมละปุงเนมอยู่พระเจ้าปะนำเอาไปศึกษาหน่อยกายหนึ่งพระธรรมรูธบท 4 ข้อ 9 ดอล 2 หอยละข้อ 5 ดอล 2. หนึ่งพระธรรมรูธบท 4 ข้อ 9 ดอล 2 หอยละข้อ 5 ดอล 2 มาอาตอกให้ เฟเซโบอัดไอเนมรูธเป็นปุยเญอะเตะ พระเจ้าเกือรูธเสรกเยี่ยมเอเกิด เกิดกวนเดเม โมประปนยองเซอาให้ละนาโอมี หรือลาวพระเจ้าเยอะ พระเจ้าเกือเต้าปะเอานงนกจัดเจือเตะ ปัวพระเจ้าเกือกวนโสปะ ปลูกมวยหนึ่งเมืองอิสราเอล เมินปะเซรักเนิมปะ ไมอันละปะหาโลปะกวนเดเมเตะ อาและปุยอัน เอโลปะกวนโสเตะเบื่อที่ปุย ปุยเซสเกือ ปะโลระพอมไมมวนเตะ สมบูแม่ ละปะฮุนฮับไพรมเตะ สแปนปะเลนแกปะเยี่ยมไอ้กวดปะ อาเซละ นาโอมีเกือกวนงักเซไอโตเยดึมเตะ แปนปะเลนกวนงักเซแม่เลนนึม โมประปนปะเอานาเซ อาให้นาโอมี ไอโลปะกวนเมเตะ อาเซ โมเซ อาโอเบดละ โอเบดเซมาเปือเจสซี เจสซีเซมาเปือดาวิด ให้มาจัดเจือเพเรตตำไล เพเรตเซมาเปือเอสโรน เอสโรนเซมาเปืออาราม อารามเซมาเปืออามีนาดับ อามีนาดับเซมาเปือนาโซน นาโซนเซมาเปือซาโลโมน ซาโลโมนเซมาเปือโบอัด โบอัดเซมาเปือโอเบด โอเบดเซมาเปือเจสซี เจสซีเซมาเปือดาวิด ยินดีแม่ พระธรรมตอนให้มาโรบทสุดท้ายแหละ เพื่อโลนำมาไปศึกษาพระธรรมรูธนี้แม่พูดเนี่ย ตอกอาละเอะนำมาโรงแหละ พระเจ้าแก ตอกเรียกพำหนึ่งชีวิตอยู่รูธ แม่แกแผนการปะตึกหนึ่งไม่แต่ละชีวิตอยู่รูธ รูธให้เป็นรูปพระพรละเอะ ละโลเอเห็นอยู่นำหนึ่ง เอเซอยุโรแหละละกะลอย ลองกะลอยอยู่พระธรรมตอนให้ เซอไล่ให้โรปมาโร จัดเจือดาวิดละเอะ ละเตื้อปะเลน นำหนึ่งข้อ 5 ดอล 2 เปือโอเบดเซมาเจสซีแหละ โอเบดเซเปืออังมาโบอัด เปือโบอัดเซมาซาโลโมน เปือซาโลโมนเซมาอามีนาดับ เปืออามีนาดับเซมาเอสโรน เอสโรนเซเปือมาเพเรต ละเตื้อแม่ปุปุ แม่ปุปุ และเปือปะมาโร เพเรตเซมาโอเบด เปือโอเบดเซมาโบอัด เอเซยุโร พระเจ้าเกียเกาปุยตังเมือง ตอกโรปะมารูธ ละสะเกือแต่แผนการอยู่แต่ ฟุยหนึ่ง ตอกยุมองเอแหละ จัดเจืออยู่พระเยซูมาสืบพูดเนิมหนึ่งดาวิด ให้มาตอน เงียงๆแหละปะเกือเอยุ ดูแอเปาเจนปุย ปะมาโบอาส กวนเทตะมา ตอกยุเอแหละมาโอเบดแหละ โอเบดเสแกกวนมาเพเรต เพเรตเสแกกวนมาเอสโรน เอสโรนเสแกกวนมาอามีนาดับ กวนอามีนาดับเสมาซาโลมอน กวนซาโลมอนเสมา ตอกยุเอแหละปะมาโรมาโบอาส กวนปะมาโรโบอาสเสมาโอเบด กวนโอเบดเสมาเจสซี เอสยุโร จัดเจือยุปะสืบสืบสืบต่อพูด ให้มาโรเบือ ยุโรปะมารูธ ตาม คำแนะนำอยู่นาโอมี ตึงสไตมาแหละปะอานาโอมีละ ปะอาละนาโอมี รูธ เอาปันออ สะเอาโรนาเซ พระเจ้าอยู่ปะสมาพระเจ้าอยู่เออ เจือดปะสมาโรเจือดเออ อาเซละปะมานาโอมี ปะมากอเดรูธ ณ เวลาพะเลียเอยุนำ เอฟวยนำ แผนการ ปะระอำเลือแหละในชีวิตอยู่รูธ มาโรเบือ หนึ่งโรปะมารูธ ปะอาปะมา นาโอมี ปะมากอได้ โลนำสืบเจือด กายนำปะมากวนแม่ปะมาโบอาสเซ กวนโบอาสเซตะมาโอเบดแหละ กวนโอเบดเซมา เปื้อ มานเจสซีแหละ เจสซีเซมาเปื้อดาวิด ยุปะนาเซแหละ รูธเตมาปุยที่ปุยแหละ ปุยปะเป็นพระพร มาตะหนึ่งจัดเจือนงแหละ เป็นอังพระพรละปุยในเจนเซ ยุนำแหละกันลือเล่าปุยปะมาโร นาโอมีเฮเมือ เมาปะเสรักน้ำปะไมอันละปะหากวนละเมะแต่อาแหละปุยอัน อาเซละ ไอมาปุเมานาโอมี ยุนำโลโรปะมาโรนาโอมีระพอมไม่มวนแต่ เบือ โลนำกวนโซแต่ พรุนำมวยในหมู่อิสราเอล อาเซ ปุยโลนำลือเล่ามวยปะเบือ เอ้ยมวยปะมามาปะเกิดแก่เบือ อยู่โรรูธ ตามปะมาพระเจ้า ก็เราเป็นข้อคิดละเอโอ ในสถานการณ์ กำลังเอาเอติเลเอ ส่วนเต้าเมื่อปะกำลังอยู่พระเจ้ากัน ชีวิตเอตอกโรรูธ รูธแต่ยุ่งเต้ามาเมื่อ โบอาสอำสอยู่นำ แต่เมื่อเออยู่นาตีอยู่โก โบอาสแต่สื่อสารนำละอยู่นำ ห้อยตะโลงเยอะเองแม่ ห้อยตะโลแม่กวนแต่ เป็นพระพรละปุย ห้อยเต่าสงีหน่อยนะ นี่มาเสียอาเจือยะ พระเจ้าเกียเกาโรมเป เกียเกาโรตอกโรเการูธ ละสะเป็นพระพร ละปุย รูธเป็นพระพรละกอด ก็ปะมานาโอมี ปุยยุชีวิตเนี่ยเซลือลาวปะมาพระเจ้าเบื่อ ชีวิตเอ ปุยเกียลือลาวพระเจ้าเบื่อ ไปอยู่ปะเอดาเอปุ่นเปิงเนิ่มพระเจ้านัง ตอกโรอยู่รุด รุดยุตามคำแนะนำ นาโอมีปะมะกอด โลรับพระพรเบื่อ มันนำปุยปะเนิ่มระพอมละกอดติเจนไอมเด พระพรอยู่พระเจ้าหอยละ โลนำรับพระพรอยู่พระเจ้าอาเจือยะ ชีวิตเอ มารุดอกเสร พระเจ้า เกียเพรียงรออังปุยปะตอกนาโอมีละรุด ตอกออกแหละ พระเจ้าเกียเพรียงโรปุยปะสเกียเริ่มเอ เกียเกิดคำปรึกษาละเอตอกโรรุดละสเปนพระพรละปุยให้ ปัวพระเจ้าเริ่มโอแม่ปีมุนนำเปครุยงบ ในสิ่งนี้หน่อยแหละพระธรรมรุดปะโลอันนำมาเปศึกษาแหละจบลงมาสิ่งนี้หน่อย แต่มาเคียงซึ่งออกภาษามาแม่ตีเล่มหรือสมา พระธรรมฟิเลโมนแหละเพื่อนวันนำมาเปศึกษาอิสราเอลยุ่งหนึ่ง จะเมื่อพระพรพระสกายหนึ่งกวยมาโรเฮียนยุ่งดิมาพูดและเคียงซึ่งออกภาษาเอาละกา มาเซนออกภาษาสมควรนำเวลาปัวพระเจ้าพิมุนนำเปครุยงบ โอคราอินโครงปัวกันปกป้องอยู่พระเจ้าออดแม่ปะ ปรับมาชุมเรียงแต่ปัวพระเจ้าเป็นเรียนแดนนะปะ ปรับโอทันกอปัวพระเจ้าเป็นหมวดมอนำการอัฐามเบื่ออำนาจพระเจ้า แม่ปีมุนนำเปะหนึ่งกันอยู่เปะครุยงบตลอดสิ่งหน่อยโอ